ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะก็ผลออกมาแล้วนะคะ
ก็ปกติถ้าเป็นของคนอื่นก็ ออกสักประมาณเก้าโมงครึ่งอะไรเงี้ย แต่ของตัวเองมาเออก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่เปิดนะจะไม่เปิดแล้วก็เดี๋ยว ไปหาพี่ที่รู้จักแล้วก็ไปเปิดด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า <laughs> พอเปิดดูแล้วไม่มา ยังไม่มานะคะก็เลยเออก็เลย ประมาณสิบโมงสี่สิบกว่าหรือเปล่าคะถึงได้มาว่ามีข้อความมา นางก็จะส่งมาที่KakaoTalk นะคะของตัวเองนะKakaoTalk แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาบอกว่ามาที่ข้อความอย่างนี้นะคะก็วันนี้ก็โอเค ดูด้วยกัน ก็ <laughs> ก็เหมือนดังที่คิดไว้ฝันไว้ว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแน่นอนอืมก็คือว่าอืมก็คือว่าอะไรคะผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านค่ะยินดีด้วยนะคะคุณได้สอบรอบสองนะคะเอ่อทำไมใจละลื่นแบบนี้ก็คือแบบเออดีใจที่สอบเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็คือดีใจที่สอบเสร็จแล้วแต่ว่าก็คือถามว่าเฟลในการตกไหมก็เฟลตรงที่ว่าเรารู้สึกไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการแบบตอนที่เราสอบกับเขาแล้วก็ เออเราน่าจะใช้สิทธิ์มากกว่านี้ก็คือตอนนั้นที่เราไม่ได้ยินเราน่าจะถึงแม้ว่าเขาจะสีหน้าไม่โอเคหรือว่าเราสีหน้าไม่โอเคแล้วอย่างเงี้ยเราก็บอกอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าตอนที่เอมี่บอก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 จนแบบเขารำคาญแล้วอะเออ ก็เราก็รู้สึกสีหน้าเราก็ไปด้วยอะไรเงี้ย ตอนนั้นจริงๆอะตอนที่ตอนที่แบบสอบอยู่นี่คือแบบโมโหมากนะ โมโหมากก็เลยคิดว่าเออถ้าพูดมากกว่านั้นก็คือเราต้องเถียงเขาแน่เลยอะไรเงี้ยเออเราก็แบบ เราไปสอบกับเขาอะเนาะเราก็ไม่อยากแบบไปทะเลาะกับเขาอะไรเงี้ยเออคุณจะได้หรือไม่ได้ก็คืออยู่ที่ปลายปากกาของเขาจริงๆนะอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงที่เราไปเนี่ยมันเป็นในโซลหมกตรงนะคะก็ส่วนใหญ่ก็เท่าที่แฟนหาข้อมูลเมื่อวานนะหลังจากสอบเสร็จนะหาข้อมูลนะบอกว่าคนต่างชาติเนี่ยเกลียดมากเลยนะที่ไปนะก็ก็คือคือเรานึกถึงตมอะไอ้นึกถึงอะไรนะนึกถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองอะอะตัวเองก็มีแฟนเป็นคนต่างชาติเนี่ยเราก็ผ่านเรื่องเกี่ยวกับทำธุรกรรมในตรวจคนเข้าเมืองในประเทศไทยบ่อยๆใช่ไหมคะก็เจ้าหน้าที่เอ่ออะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทุกทุกคนนะคะแต่ก็จะมีบางเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าเออโชคดีไปก็จะเจอคนที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยแต่ถ้าโชคร้ายก็จะเจอคนที่แบบว่าเออเราไม่โอเคอะไรเงี้ยอืมก็ถือว่าเมื่อวานนะคะไปสอบเสร็จแล้วก็กลับมาก็ก็หาข้อมูลก็ก็ก็คือตอนแรกก็คิดคิดว่าอันนี้ด้วยนะคนที่สอบเราสอบสัมภาษณ์เราน่าจะเป็นแบบวัยทำงานหรือเปล่าวัยแบบสามสิบสี่สิบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่รู้ว่าทุกห้องหรือเปล่านะคะแต่ว่าเท่าที่แฟนหาข้อมูลก็คือส่วนใหญ่ที่เป็นอาจารย์หรือว่าคนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยคนที่อายุเยอะนะคะเพราะว่าห้องที่เอมี่สอบนี่คือผู้ชายผู้หญิงเนี่ยอายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะอายุที่แบบเยอะแบบเจ็ดสิบกว่าแล้วอะไรเงี้ยผู้ชายนะหกสิบเจ็ดสิบแล้วอะไรเงี้ยเออแล้วก็ผู้หญิงก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าผู้ชายแต่เท่าที่หาข้อมูลดูแฟนบอกว่าน่าจะเป็นคนที่คือเขาทำงานข้าราชการมาแล้วก็เกษียณแล้วไงคะเกษียณแล้วก็เขาก็ทำงานข้าราชการเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยเออก็คือไปช่วยตามองค์กรต่างๆอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นผู้ที่แบบว่าเกษียณแล้วก็มาทำงานตรงนี้นะคะก็เลยจะบอกว่าอะไรอะเออไม่รู้อะก็คือเท่าที่ฟังคนอื่นมาก็คือเราก็คิดว่าแต่ละท่านที่ไปสอบแล้วอาจจะเจอแบบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปสอบบอกเลยว่าเตรียมตัวแบบทำใจเออโอเคทำใจไว้ทำใจว่าเราต้องเจอในทุกรูปแบบนะอะไรเงี้ยหรือว่าเราก็เตรียมตัวในระดับหนึ่งว่าเราจะเจอคนที่พูดเร็วแล้วก็พูดเสียงเบาอะไรเงี้ยเออเราต้อง เตรียมไว้ทุกสถานการณ์ว่าเราจะเจอประมาณนี้นะแต่ถ้ามันเจอแบบคนที่แบบใจดีกว่าที่เราแบบคิดไว้นะก็โอเคไปนะแต่แต่มันกลับกับเอมี่ค่ะเอมี่นี่คือฟังจากคนอื่นนี่คือแต่ละคนแบบเออที่เขาเจอเนี่ยโอเคโอเคโอเคหมดเลยแต่ไอที่เราไปเจอมันไอ้นี่กว่าที่แบบเราคิดไว้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เออขอให้ทุกคนทำใจแล้วก็เตรียมตัวดีๆโอเคเอมี่ก็รอบนี้ก็จะเตรียมตัวให้มากกว่าเดิมก็อ่านหนังสือให้มากกว่าเดิมแต่ที่จริงนะก็คือเสียใจก็คือว่าอะไรรู้ไหมพอเอมี่ได้รับครั้งเนี้ยก็คือที่สอบนะคืออุปสรรคเยอะมากคือแบบตั้งแต่พอได้รับข้อความว่าเออเราจะต้องสอบวันที่สิบเจ็ดเดือนเมษายนนี้นะปุ๊บนะก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะเรื่องเกี่ยวกับรถเอมี่เคยลงเลยใช่ไหม <laughs> เรื่องเกี่ยวกับรถก็คือรถที่แบบมีคนมาทุบเอ่อรถของเราแล้วก็มีคนมามาขูดมาไอ้นี่รถของเราเงี้ยจนเราต้องแจ้งความนู่นนี่นั่นคือแบบไม่เป็นไม่เป็นอันทำอะไรเลยค่ะเพราะว่าวิทำงานตั้งแต่ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าไปทำงานตอนเข้างานแปดโมงแปดโมงเป๊ะเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปถึงที่ทำงานก็เจ็ดโมงกว่าแล้วใช่ไหมก็ออกจากที่นี่ก็จะประมาณเจ็ดโมงอะไรเงี้ยเจ็ดโมงไปถึงที่นั่นก็นู่นนี่นั่นก็ทำงานก็แปดโมงแปดโมงก็กว่าจะเสร็จก็ห้าโมงเย็นแล้วไหนจะขับรถกลับมาห้าโมงครึ่งเงี้ยก็ไปรับเด็กๆแล้วก็พาเด็กๆกลับมาบ้านแล้วก็ทำอาหารทำนู่นทำนี่อาบน้ำให้กว่าจะทำนู่นนี่เสร็จกินข้าวอะไรเสร็จก็ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วอะไรเงี้ยแล้วกว่าจะเด็กอาบน้ำแล้วก็เล่นแล้วก็เล่นกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือเอมี่ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเล่นกับเขาแล้วก็ไม่มีเวลาแบบเล่นกับลูกๆแบบก็คือกลับมาถึงปุ๊บก็เราก็พยายามยัดเยียดให้เขาแบบว่ารีบทานข้าวนะรีบไอ้นี่นะรีบไปหมดเลยคือมีเวลาแค่เดือนครึ่งเออถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะเวลาแค่เดือนเดือนครึ่งเพราะฉะนั้นเอมี่ก็ต้องอันนี้ทุกอย่างเพราะว่าต้องบอกว่าข้อข้อสอบเนี่ยมันจะกว้างมากกว้างจริงๆนะก็คือตั้งแต่ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามทั้งสงครามญี่ปุ่นของเหนือใต้แล้วก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับกฎหมายเอ่อเกี่ยวกับการการเมืองการปกครองอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะข้อสอบถ้าเป็นการเมืองการปกครองเนี่ยค่อนข้างที่จะยากตรงที่ว่าชื่อองค์กรต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะสำหรับสำหรับตัวเองนะอ่าอันนี้อาจจะยากอ่าแล้วก็จะมันจะมีเกี่ยวกับคำศัพท์ที่มันจะเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็จะยากจะยากตรงที่เป็นคำตอบอืมเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรคล้ายๆกันนะคะก็เลยเราต้องแยกออกให้ได้ว่าอันนี้คือสัญญาณอะไรนี่คือเอาไว้ทำอะไรอะไรเงี้ยอ๋อนี่ก็ยากพูดพูดง่ายๆเราเราเราต้องอ่านหนังสือในระดับหนึ่งแล้วเราต้องเตรียมตัวในระดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับครั้งเนี้ยที่เอมี่ไปสอบอะเอมี่ก็คิดว่าเออเอมี่ก็เตรียมตัวในระดับหนึ่งนะคะก็คือถ้าเป็นเรื่องอื่นนี่คือแบบอืมได้มารูปแบบไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นการเมืองการปกครองนิดนึงเอออันนั้นนิดนิดนึงก็คือแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับคำตอบก็คืออาจจะนิดนึงแต่ว่าของเมื่อวานที่อันนี้การเมืองการปกครองไม่ค่อยมีนะคะแล้วก็เออกฎหมายกฎหมายก็มีแค่ตอนอ่านบทความนอกนั้นก็ที่ถามนี่ไม่มีนะก็จะประมาณนี้แล้วก็เอมี่ก็จะยุ่งกับการเอ่อเตรียมสอบของตัวเองเพราะมันจะเครียดมากแล้วก็จะกดดันตัวเองมากเพราะว่าไม่เคยเรียนของตมแล้วก็อันนี้คือคือไปสมัครเสร็จแล้วก็พอทีนี้ก็คือตมเอ่อทางตมเนี่ยก็คือจะให้หนังสือมาก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นหนังสือตัวนี้นะคะแล้วก็เนื้อหาก็แบบ มันจะเป็นการ์ตูนแล้วก็คือพูดยังไงอะตรงข้างหลังก็จะมีคำถามอยู่มีคำถามอยู่นะเราท่องจำพวกนี้ก็ได้แต่ว่าปัญหาก็คือว่าอันเนี้ยเอ่อถ้าเราจำแค่นี้มันจะไม่แบบไม่ค่อยโอเคอะค่ะเนื้อหามันจะไม่ครอบคลุมเพราะฉะนั้นอ่ะก็คือว่าให้เราเนี่ยไปดูเอ่อไปดูใน YouTube ดีกว่านะคะ YouTube แต่ว่าเอมี่ฟังของถ้าเราเข้าไปเนี่ยให้เราพิมพ์เข้าไปว่า 귀화면접시험 สอง พันยี่สิบสาม นะคะแล้วมันจะขึ้นมาแบบเยอะมากที่คนไทยทำไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่าเอ่อที่คนเวียดนามกับคนไทยเอคนเกาหลีทำอ่ะมันจะมีแต่ที่ที่เอมี่ดูนะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น เจ ที วี ซี นะคะอันเนี้ยดูเยอะแต่ว่าคนเนี้ยก็คือว่ามันจะมีแบบเนื้อหาอย่างเช่นเนื้อหาอะไรอะประวัติศาสตร์เนี้ยเขาก็จะสอนประวัติศาสตร์ก่อนแล้วจากนั้นก็จะมีคำถามตามมาทีหลังนะแล้วก็ถ้าเป็นเกี่ยวกับฮันบันโดก็คือเกี่ยวกับคาบสมุทรของเกาหลีอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็สอนสอนว่าเออมันมีอะไรอะไรคือสอนเนื้อหาก่อนแล้วจากนั้นก็จะตามด้วยเกี่ยวกับคำถามนะคะถามว่าคนเนี้ยก็คือจะละเอียดไหมก็ไม่ได้ละเอียดมากแต่ว่าเออค่อนข้างที่จะแบบว่ายังไงอะเออบางข้อที่แบบไม่จำเป็นอะนางก็ไม่ได้เอามาเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครแบบว่ากระทันหันเหมือนเอมี่แบบว่าเหมือนไอเนี้ยคือภายในแค่เดือนกว่าๆที่จะเตรียมตัวสอบนะก็คือฟังของเขาก็โอเคอยู่แต่ก็คือว่าเป็นผู้ชายที่เป็นคนพูดก็เลยแบบว่าการฟังอ่ะคืออาจจะเขาพูดเร็วมากแล้วถ้าสมมติว่าฟังครั้งแรกอ่ะเราจะแบบเหนื่อยนิดนึงเหนื่อยในการฟังนิดนึงถ้าจะให้แนะนำนะคะก็คือเอมี่อยากจะแนะนำของคนนี้เป็นผู้หญิงนะน่าจะเป็นของเวียดนามหรือเปล่าคนนี้ นุนซาดัม เค พี ไอ ไอ พี and 귀화면접 อันเนี้ยโอเค อันเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยแต่ของเขาเนี่ยเนื้อหามันจะละเอียดมากละเอียดแบบเออเขาเก็บทุกเม็ดอะจะละเอียดมากแล้วเสียงชัดเจนถ้าใครมีเวลาเตรียมตัวนานๆแล้วก็มีเวลาแบบว่าเอออ่านหนังสือเยอะฟังของเขาเนี่ยโอเคนะคะอันเนี้ยของเขาโอเคแล้วก็ถ้าเป็นทริคของของตัวเองนะคะเอมี่นะคะก็จะจะทำแบบนี้ก็คือว่าเอ่อข้อสอบส่วนใหญ่ก็คือเอามาจากเอ่อ YouTube YouTube ที่เขาเนี่ยถามเนี่ยถามแล้วก็ตอบใช่ไหมคะของตัวเองนะคะก็คือว่าทำยังไงก็คือว่าอันเนี้ยพออันนี้ปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมีพวกคำถามแล้วก็คำตอบคำถามแล้วก็คำตอบนี้ใช่ไหมเอมี่คือแบบไล่ไล่ตั้งแต่ไล่จดจดเนาะแต่ถ้าเป็นของคนเนี้ยเออไม่ได้เรียงตามเขาเรียกอะไรเนื้อหามันไม่ได้เรียงว่าเออส่วนนี้เป็นของประวัติศาสตร์นะอันนี้ส่วนนี้ของเกี่ยวกับสงครามนะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเอ่อชีวิตประจำวันนะเออคนเนี้ยมันไม่ได้แยกแต่ถ้าเป็นของเมื่อกี้ เจ ที วี ซี นะถ้าเป็นของผู้ชายคนนี้เขาจะแยกไว้ว่าเออโซนนี้มันเป็นของประวัติศาสตร์นะโซนนี้เป็นของนี่นะก็เนื้อหาก็แบบเราก็แบบไอ้นี่เอาเงี้ยก็จะโอเคตรงที่ว่าเราก็เนื้อหาตรงนั้นก็จะครอบคลุมทั้งหมดว่าเป็นของประวัติศาสตร์นะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นของคนนี้ก็คือแบบว่าเนื้อหาจะเยอะเยอะแล้วก็ข้อดีก็คือว่าเออเป็นเสียงผู้หญิงแล้วก็เขาจะพูดพูดแบบช้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดนะคะถ้าถ้าใครฟังก็คือฟังอันนี้สำคัญก็คือว่าถ้าเราฟังครั้งแรกอะฟังของใครน่าคือสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราฟังของครั้งแรกของเขาไปปุ๊บใช่ไหมของเอมี่ก็คือฟังของลุงเขาไปไปก่อนแล้วไงก็เลยรู้สึกจะมาเปลี่ยนกระทันหันก็มันไม่ได้อะเออพูดง่ายๆก็คือว่าเราก็ไม่คุ้นเสียงกับคนอื่นเนี้ยเออแต่รอบนี้รอบสองที่จะสอบนี้นะเอมี่จะเปลี่ยนเนื้อหามาจะมาฟังของผู้หญิงคนนี้แทนนะก็คือว่าแต่ถ้าใครอยากจะฝึกฟังแบบว่าเออถ้าไปสอบแล้วแบบว่าเขาจะพูดไวเหมือนที่เอมี่เจออย่างเงี้ยก็ฟังของลุงเขาก็ได้อะไรเงี้ยเออเทคของตัวเองนะเออแล้วก็เวลาเวลานี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะก็คือเออก็คือจะทำงี้ก็ฟังเนื้อหาเนื้อหาครั้งแรกก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะถ้าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนื้อหาในนั้นอ่ะเออก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับว่าอันนี้มากแต่ว่าคำศัพท์ที่เรื่องไหนที่มันจะยากก็คือคิดว่าเกี่ยวกับการเมืองการปกครองเอ่อชื่อระบบต่างๆชื่อระบบต่างๆชื่อองค์กรต่างๆเนี่ยมันจะสับสนนะคะทุกคนเพราะว่า พอบอกชื่อมาแล้วก็เราต้องจำว่าองค์กรนั้นมีหน้าที่ทำอะไรแล้วก็ประมาณเนี้ยค่ะเออเราก็ต้องจำพวกนั้นด้วยแล้วก็มันจะมีเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อันนี้อาจจะยากนิดนึงเช่นพวกอะไรนะถ้าเราทำสัญญาเช่าอะไรเงี้ยแล้วก็ใบประกาศใบรับรองอะไรเงี้ยมันจะมีชื่อของอันเนี้ยมันยิบย่อยๆเออมันชื่อคล้ายๆกันแล้วมันจะทำให้เราสับสนนะคะอันนี้ก็เออไปท่องมาดีๆเอมี่ก็ตรงเนี้ยรู้สึกนิดนึงนะก็ถ้าเป็นส่วนอื่นก็ถ้าเป็นประวัติศาสตร์ชื่อเอยเกี่ยวกับการสงครามระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็คือว่าก็ถ้าเราจำได้ครั้งหนึ่งอ่ะก็คือจะไม่ลืมยิ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับอะไรนะถ้าเป็นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนิดนึงเพราะว่าเราก็อาจจะเจออยู่แล้วใช่ไหมอย่างเช่นแบบไปโรงพยาบาลแล้วเราต้องมีใบอะไรก่อนที่จะไปรับยาอะไรเงี้ยหรือว่าเกี่ยวกับชุดประจำชาติของเกาหลีคืออะไรนะอะไรอาหารที่บ่งบอกว่าเป็นของเกาหลีนะอะไรเงี้ยแล้วมีอะไรอีกก็อาจจะมีกฎหมายเกี่ยวกับการไอ้นี่เข้ามานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นไอ้นี่นะแล้วมันจะเกี่ยวกับการเรียนอืมอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะคะแต่รอบนี้ก็เอมี่ก็จริงๆก็คือว่ามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อยแล้วก็กระชั้นชิดแต่ว่าตัวเองก็ถือว่าเตรียมตัวแบบดีที่สุดเท่าที่ตัวเองทำแล้วอ่านหนังสือเยอะมากแล้วก็คือทำงานไปแล้วก็คือแบบคือฟังเกี่ยวกับอันนี้ตลอดนะหายใจเข้าหายใจออกก็คือมีแต่ข้อสอบแล้วก็มีแต่การเรียนทั้งนั้นเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเน้นเอาแบบตอนที่เราแบบได้ข้อความอะไรเงี้ยเออก็คือตอนนั้นตอนที่หลังจากที่ได้รับหนังสือมานี่ก็ไม่ไม่ได้อ่านนะทุกคนเออเพราะว่าตรงเนี้ยอ่านแล้วรู้สึกเราต้องทำความเข้าใจแล้วก็นี่แต่ว่าดูผ่านๆก็ดีนะคะถ้าใครมีเวลาก็มันจะมีทริคอะไรให้เราแหละมั้งคิดว่านะก็คือเออก็ไฟลนก้นอ่ะเออไฟลนก้นถึงได้ทำอะไรเงี้ยเออข้อความมาเราก็มีเวลาเตรียมตัวประมาณเอ่อเดือนครึ่งก็จากนั้นก็พอได้รับข้อความปุ๊บก็ตั้งแต่คืนนั้นก็โอ้โหแบบ จดจดข้อสอบนะทุกคนแบบคือแบบลายเอ้ยอะไรนี่คือปวดไปหมดยิ่งสองอาทิตย์หลังที่แบบเตรียมตัวสอบนะโหแบบหนักมากยายมี่ทำงานจนถึงอาทิตย์นี้นะอาทิตย์นี้แบบวันไหนอะวันจันทร์นะคือแบบทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วยจริงๆถามว่าหยุดไปเลยแล้วก็เตรียมตัวสอบเนี่ยถามว่า <laughs> เราตั้งใจขนาดนั้นไหมจริงๆไม่นะทุกคนเคยหยุดอย่างนั้นแล้วก็เนี่ยช่วงที่สองอาทิตย์ที่ผ่านมาหยุดแล้วก็ลองเรียนดูอะเออก็คือว่าเราก็มีเวลาของตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เวลาเราง่วงเวลาเราง่วงเราก็อยากจะหลับอะทุกคนมันไม่มีความกระตือรือร้นมากกว่าที่แบบว่าเออไม่ไปทำงานก็มันไม่มีเวลาในการที่จะอ่านก็จริงแต่ว่ามันจะมีความกระตือรือร้นตอนที่พูดยังไงทำงานอยู่แล้วเราฟังเอออันนั้นนะมันก็คือข้อดีไปอย่างก็เครียดด้วยเพราะว่าเออเครียดด้วยอ่ะก็คือทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วยแล้วก็แบบต้องสอบด้วยอะไรเงี้ยต้องดูแลลูกด้วยคือแบบสารพัดอย่างแล้วก็พูดตรงๆว่าเออหลังจากที่ได้รับข้อความอย่างที่ว่าคือเรื่องรถด้วยอะไรเงี้ยคือแบบคือทุกอย่างเลยแล้วก็ช่วงนั้นเอมี่ทำเรื่องเกี่ยวกับฟันนะฟันก็คือซี่หนึ่งก็คือไปครอบแล้วตอนนี้ก็คือยังแก้ไขยังไม่ได้แล้วแบบเราต้องหยุดอยู่ทำงานแล้วไปอย่างเงี้ยตลอดก็เลยค่อนข้างที่จะอันนี้นิดนึงอะแล้วคือแบบไปไปครอบมาแล้วก็คือปัญหายังไม่หมดก็คือมันยังเสียวฟันอยู่อะก็ก็รู้สึกว่าเขาทำได้ไม่ดีเงี้ยก็บอกเขาอยู่ขอให้คนที่ไปสอบนะคะขอให้เจอคนที่แบบใจดีอันนี้ต้องบอกว่าการสอบนะจริงๆนะมันมันขึ้นอยู่กับคนที่เราไปสอบจริงๆนะถ้าเราเจอคนที่ใจดีคนที่แบบว่าอารมณ์อร่อยกับเราเนี้ยเราก็จะได้แบบว่าได้ดีอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าเราต้องเชื่อว่าไอ้คนที่มาสอบเนี่ยทุกคนเตรียมมาในระดับหนึ่งนะคะถ้าไม่เตรียมคือจริงๆไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะยากมากเพราะว่าเนื้อหามันจะกว้างมากนะคะทุกคนแล้วเราต้องเก็บรายละเอียดทั้งหมดอะค่ะ จริงๆอ่ะเขาต้องเคารพเราว่าเออเราตั้งใจเตรียมขนาดเนี้ยเขาก็ต้องแบบว่าพูดยังไงอ่ะอย่างน้อยก็ต้องให้เกียรติเรานิดนึงอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็พูดเสียงดังขอแค่พูดเสียงดังพูดชัดเจนคือคำถามเนี่ยถามให้เราชัดเจนแล้วก็พูดเร็วก็ได้แต่ขอให้มันชัดเจนอ่ะเออขอแค่เนี้ยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอแบบพูดแบบธรรมดาธรรมดาก็ได้ไม่ต้องพูดเร็วขนาดนั้นหรือว่าไม่ต้องพูดช้าขนาดนั้นจนแบบว่าเรานั่งขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าขอให้มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอหลังจากสอบเสร็จก็เอมี่ก็คือคิดเสียดายก็คือตรงนี้แหละก็คือว่าทำไม หลังจากเราสอบสอบเสร็จก็ได้ทำไมเราไม่พูดกับเขาสักคำเงี้ยแต่จริงๆตอนนั้นอะคือเอมี่โมโหจริงๆนะโมโหมากคือแบบแบบในใจนี่คือแบบฟึดฟัดฟึดฟัดคือแบบอยากจะออกมาแล้วอะเออคือไม่อยากเห็นหน้าเขาแล้วอะคือเป็นไปได้ก็ แต่ <laughs> แต่คนละบริบทนะจริงๆนะเวลาผู้ชายคนนั้นพูดใช่ไหม <laughs> คุณลุงคนนั้นพูดนี่คือแบบ อย่างงี้หน้าตาแบบเด้ คือแบบตั้งใจฟังมากนะพอมันจะสลับกันนะทุกคนแล้วพอผู้หญิงคนนั้นพูดพูด พูดมา เออมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะเพราะว่าเธอพูดอะไรฉันฟังไม่รู้เรื่องแล้วคือแบบในใจนี่คือปฏิเสธแล้วอะฉันไม่ฟังเธอไม่ฟังแล้วอย่างเงี้ยเออจริงๆเออขอให้ทุกคนนะคะพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนแบบว่าเจอคนที่แบบว่าเจอคุณครูหรือว่าเจอผู้สัมภาษณ์ที่แบบว่าน่ารักกับเรานะเออแต่ว่า <laughs> เมื่อวานแฟนแฟนบอกว่าที่เนี่ยโหดจริงๆนะแล้วก็คนต่างชาตินี่เกลียดมากเลยอะไรเงี้ยเออคนต่างชาติเกลียดมากที่เนี่ย แต่ว่าความรู้สึกเออแล้วก็ความรู้สึกของเอมี่นะคือไปเนี่ยก็คือเราต้องเข้าใจว่าเขาให้สัญชาติเราอะเนาะเออมันเป็นความต้องการของเขาอะเออมันเป็นความต้องการของเราอะไม่ใช่ความต้องการของเขาที่อยากจะให้ใช่ไหมล่ะก็เลยประมาณเหมือนกับว่าเออแล้วแต่เธออะเออแล้วแต่เธอว่าถ้าเธอถ้าเธอได้ก็ได้ไปถ้าเธอเออตอบไม่ได้หรือว่าถ้าเธอไม่นี่ก็แล้วแต่เธอมันเป็นเรื่องของเธออย่างเงี้ยแต่จริงๆนะข้าราชการเกาหลีนี่ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือว่าที่อื่นนะไม่ใช่ตรงนี้นะที่ตมที่เมื่อวานไปนี่เอมี่นี่อันนี้คือเจอครั้งแรกที่แบบบริการแย่แล้วก็แบบแย่สุดๆแต่ทุกครั้งที่ไปไปตมตรงเนี้ยรู้สึกไม่โอเคนะเจ้าหน้าที่จะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่แต่ก็จะมีคนที่แบบว่าอันนี้ไหมก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะชักสีหน้านะตรงเนี้ยอืมก็เลยถ้าเป็นที่อื่นนะไปโพกวนโซไปที่แบบสถานที่แบบชูมินเซ็นเตอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ยเกาหลีนี่คือแบบเจ้าหน้าที่คือบริการดีมากนะทุกคนต่อให้เป็นคนต่างชาติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะบริการดีมากเออแต่ว่ามันผิดกับตรงนี้นะต้องเข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นตรวจคนเข้าเมืองอะเนาะก็คือคนทุกชาติก็คือจะไปรวมอยู่ตรงนั้นแล้วก็เขาเขาคือเจ้าหน้าที่ที่สำหรับบริการให้กับคนต่างชาติเพราะฉะนั้นเขาจะให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติก็คือเรื่องของเขาอะไรเงี้ยก็คือมันจะเป็นแบบนั้นนะทุกคนอันนี้คือไม่ได้ว่าข้าราชการแบบเกาหลีว่าเออเขาแย่นะแต่ตรงนั้นมันแย่จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะเออตรงนั้นมันแย่จริงๆก็ถ้าใครไปสอบแถวโซลที่เอ่อหมกตรงนะก็ก็จะเจอลักษณะประมาณนี้นะอะไรเงี้ยก็เผื่อใครได้เจอเหมือนเอมี่แต่ถ้าใครไม่ได้เจอก็เป็นความ โชคดีของคุณไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครได้เจอก็ <laughs> จะมีความเฟลนิดๆว่าทำไมฉันได้เจอสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมก็หวังว่ารอบสองก็คงจะผ่านแหละอืมก็จะเตรียมตัวระดับหนึ่งแล้วก็ <laughs> เอมี่ก็คือแบบว่าคือพูดไว้ในใจเลยนะถ้าไปสอบรอบสองนะ จะถ้าไปสอบรอบสองนะฉันจะบอกคณะกรรมการก่อนเลยนะว่าคราวที่แล้วสอบนะคะฉันสอบไม่ได้เพราะว่าเออผู้หญิงอีกคนหนึ่งคือเขาพูดแล้วฉันไม่ได้ยินเลยค่ะเพราะฉะนั้นขอพูดเสียงดังนะคะถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่ามีพูดแค่รอบเดียวแต่ขอพูดเสียงดังแล้วชัดๆนะคะอย่างเงี้ยอันนี้คือความในใจที่อยากจะบอกแล้วก็โอเคโอเคอันนี้สำคัญนะทุกคนถ้าไปสอบตรงนี้นะที่ที่ไม่รู้นะว่าเก้าอี้เขาจัดไว้ยังไงก็คือเหมือนที่เอมี่อธิบายว่าแล้วเก้าอี้เรานั่งอย่างนี้ใช่ไหมโต๊ะจะอยู่ตรงนู้นอ่ะมันอยู่ห่างกับเรานะทุกคนแล้วก็ พลาสติกอะกั้นแล้วก็เอ่อคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่สัมภาษณ์เราก็จะใส่แมสด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครเอ่อถ้าเจอเจ้าพนักงานที่พูดเสียงเบาแล้วก็แบบไม่ชัดเจนอะพูดเธอต้องพูดแล้วนะคือเราต้องทะเลาะแล้วเออเออแต่แต่เราไม่ได้ยินจริงนะแล้วก็เก้าอี้มันไกลจากที่โต๊ะมากอะเออไอ้นี่คือแบบไปนั่งแบบปลายของเก้าอี้เลยนะเพราะว่าไม่ได้ยินเลยก็เลยแบบพยายามยื่นหน้าด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้อืมถ้าเป็นของผู้หญิงคนนั้นก็คือแบบไม่รู้เรื่องเลยว่านางพูดว่าอะไรมันเหมือนพูดอยู่ในปากอย่างเงี้ยเออก็เลยโอเคไปก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี <laughs> โอเคถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่อืมเราได้รู้แล้วไงว่าเออเราสอบครั้งนี้เนี่ยเราเจอบรรยากาศแบบนี้นะอะไรเงี้ยอืมห้องสอบที่นั่นก็จะเป็นแบบพอเข้าไปถึงชั้นสองปุ๊บก็จะเป็นห้องเล็กๆๆห้องที่ Amy สอบก็คือเดินเข้าไปปุ๊บก็เอออยู่ทางซ้ายมือของเราเข้าไปปุ๊บใช่ไหมจะอยู่ทางซ้ายมือของเราเป็นห้องแรกอืมห้องแรกนะทุกคนอืมขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพระเจ้าอวยพรนะคะบ๊ายบายค่ะ